เรามา คั่วเมล็ดกาแฟนะคะ อันนี้เป็นกาแฟ ข้างในเขาจะเป็นเม็ด ข้างในเขาเป็นเนื้อค่ะ อันนี้คือเมล็ดกาแฟเราจะมาคั่วอีกที นี่สีกำลังได้นะคะ รออีกนิดนึง โขลกจ้า โขลกเราไม่มีเครื่องบดนะ แล้วก็ โขลกแบบนี้เลย กาแฟมากเลย
หอม
โอเค เราเติมน้ำก่อนนะคะ ใส่เยอะไหม ประมาณนี้
อืม
เอาเติมกาแฟลงไป กาแฟที่เราโขลกเองเมื่อกี้นี้หอมมาก อ๋อให้มันอัด ต้องใส่เยอะๆแต่ยอดอัดให้มันเป็นก้อน โอเค โอเค พอแล้วมั้ง มือกระดำดำ นี่ กำลังต้มก่อนนะคะ มันเดือดก่อนนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ทุกคนมันเดือดแล้
โอ้ยขึ้นมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยใช้น้ำหลายโพด
ว โอเคไหม โอเคยัง
โอเค
ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราได้กาแฟขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ โอ้ยเราได้กาแฟสด
มาพ่อกินข้าวก่อนไหมพูดนะ
เยอะไม่ได้นะ น่าจะหัวใจสั่น โอ้ย หอมมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้กับวิถีบ้านบ้านสไตล์ Nittya my family นะคะ ขอบคุณค่ะ